สวัสดีตอนเช้าค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับเช้ามื้อนี้นะคะ สาวต๋อยก็อยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ทางพี้ก็ฝนตกพี่น้อง บ่ได้แตกต่างจากทางบ้านเฮาหรอก เผลอๆ ตกแฮงกว่าทางบ้านเฮาอีก เดี๋ยวสาวต๋อยสิกลับกล้องให้ทุกคนเบิ่งนะคะ ว่าบรรยากาศยามเช้าของที่วัดพระธาตุหมื่นหินของเราเป็นยังไงนะคะทุกคน เป็นยังไงคะ สวยบ่คะ ฝนตกพี่น้อง สันคือสิอยู่กลางแจ้งได้บ่เหิงดอก อันนี้กำลังก่อสร้างนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะทุกคน อันนั้นก็จะเป็นตัวของพระเจดีย์นะคะ สวยงามมาก งามบ่คะทุกคน โอ้ย เสียดายฉันอยู่โดนบ่ได้ ฝนตก ฝนตกฮำพี่น้อง ตกแฮงบักคักทางเนี่ย เบิ่งบรรยากาศยามเช้านะคะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย กางฮ่มก็บ่ได้ถือมา
ต่อยอาก็ลืมอีกเด้อ
เออ ลืมสนิทเลยว่าต้องเอากางฮ่มมา พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือองค์พระเจดีย์นะคะ
ร้อยเอ็ดกูได้ไปซื้อของเพิ่น
มาฮอดจอดถึงแล้วจ้า วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ
อันนั้น อันบุญคำนำยูแล้วจ้า
บุญคำนำยูแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของศาลาที่ถ่ายไปวังนึงนะคะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่ง ยิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้กะสาวต๋อยกะกำลังจะเข้าไปกราบนมัสการนะคะ องค์พระธาตุ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เข้าไปเลย มาถึงแล้วก็ต้องเข้าไป เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ทุกคนเข้าไปกราบนมัสการนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เอ้า ยังอยู่ เอ้า หลวงปู่ศิลานั่งข้างใน บุญ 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 บุญ
แล้วบอก
เออ ลาวนั่งอยู่ฮะ ลาวหรือรูปปั้นอ่ะนะ
มือ 10 นิ้วนี่แหละเนาะ
หลวงปู่บ่หรือรูปปั้น
รูปปั้นหรือหลวงปู่ต่อแล้ว
โอ้ย นึกว่าหลวงปู่ อันนี้เป็นข้างในนะคะ อันนี้เป็นข้างในโบสถ์นะคะ เดี๋ยวสาวต๋อยสิถ่ายรูปให้ ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูนะคะว่าความสวยงามของข้างในตัวโบสถ์ ถือกล้องไว้ในตัง นึกว่าหลวงปู่นั่งอยู่เจอ เดี๋ยวว่า
ไม่ใช่ในประโยชน์ ไม่ใช่
ในบาตร หรือว่าหน้าตอนบาตร
นี่อะบาตร